เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะของเราก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเช่นเคย อาตมภาพจะพูดถึงเรื่อง ชัยชนะและความพ่ายแพ้ให้ประโยชน์แก่เราอย่างไรบ้าง บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า มีคนมาทำให้เราแพ้ แต่ความจริงแล้วเนี่ย บางครั้ง การพ่ายแพ้ของเราเนี่ย เราอาจจะคิดว่าคนอื่นชนะ แต่พอระยะเวลาผ่านไปแล้ว เอ๊ะ การแพ้ของเราทำไมมันโชคดีอย่างนี้ ถ้าเราคิดจะเอาชนะบางทีเนี่ย อาจจะเป็นเป็นชัยชนะที่สูญเปล่าก็ได้ ชาติบ้านเมืองของเราได้ผ่านการแพ้การชนะ บางทีก็เป็นสงครามกลางเมือง ต่อสู้กัน มีฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะ อย่างชัดเจนออกมาหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ขอให้เราทบทวนดูก็แล้วกันว่าการพยายามจะเอาชนะกันเนี่ยใครคือผู้ชนะ คิดทบทวนให้ดีนะ ว่าใครกันแน่คือผู้ชนะ บางทีอาจจะไม่มีผู้ชนะ ถ้าเรายอมแพ้กันตั้งแต่ต้น บางทีอาจจะมีชัยชนะทั้งสองฝ่าย ชัยชนะ ทั้งผู้รบ ทั้งฝ่าย ต่อต้าน ฝ่ายต่อสู้ และประชาชนประเทศชาติ สังคมของเราได้บทเรียนจำนวนมาก ในประวัติศาสตร์แห่งการสร้างชาติของเรานั้น เรามีบทเรียนต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่บางทีเราก็ดูเหมือนว่าจะลืมอย่างเร็ว จบแล้วจบกัน ไม่มีใครสนใจที่จะบอกว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรคือประวัติศาสตร์ อะไรคือสิ่งที่ควรจดจำ ไม่มีคนสนใจสิ่งเหล่านี้ในที่สุด ก็เลยไม่มีบทเรียนที่แท้จริง ในชีวิตของเรา เด็กหนุ่มสาวรุ่นหลัง ก็มีความรู้สึกอย่างเดียวกันว่า เขาลืมบทเรียนเหล่านี้ไปแล้วเนื่องจาก บรรพบุรุษของเขาไม่ได้สอนเอาไว้ ก็มีแต่รอยแค้นที่บอกให้รู้ว่าครั้งหนึ่ง พ่อฉันถูกยิงตายถูกฆ่าตายแม่ฉัน ญาติฉันลุงฉันปู่ย่าตายาย เนี่ยพิการที่เห็นอยู่เนี่ยก็เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ครั้งกระโน้น เจ็บช้ำน้ำใจไม่สิ้นสุด ท่านทั้งหลายคิดดูก็แล้วกันว่าถ้าเหตุการณ์บ้านเมืองของเรายังเป็นอย่างนี้ต่อไป ไม่สิ้นสุดแล้วเนี่ย เราจะหาความสงบสุขร่มเย็นได้อย่างไร ความสงบสุขร่มเย็นนั้น มันก็อยู่ที่คำว่าแพ้คำว่าชนะ ว่าเราจะตัดสินให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นชัยชนะ แต่เพียงอย่างเดียวใช่ไหม เพราะในที่สุดแล้วก็ต้องมีคนแพ้ เราอยากจะชนะ จึงมีการต่อสู้ คิดว่าต้องเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอน สู้ให้ถึงที่สุด แต่พอสู้ไปแล้วเนี่ย มันเป็นผู้แพ้ ผู้แพ้เนี่ยคือผู้ผิดนะ ในสังคมบ้านเราเนี่ยผู้แพ้คือผู้ผิด คิดดูก็แล้วกันว่า เมื่อท่านทำบอกทำลงไปแล้วว่า ท่านถูกต้อง แต่เผอิญวันนี้ท่านแพ้ ท่านจะไปเรียกร้องความถูกต้องเนี่ย มันเริ่มจะยากเสียแล้ว เพราะสังคมไม่ได้ยุติธรรมอย่างที่เราคิดอย่างแน่นอน เพราะถ้าไม่มีการยืนยันว่าฉันคือผู้ถูกต้องก็จะไม่มีการต่อสู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดหวังว่าเราจะเป็นผู้ชนะ อย่าไปคิดหวังว่าจะเกิดความยุติธรรมขึ้นมา ในการต่อสู้ทางด้านการเมือง ทางสังคม แต่เพียงอย่างเดียว เราต้องมีธรรมะ เราต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ย เป็นพื้นฐานของใจทั้งสองฝ่ายด้วย เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะไม่ให้สังคมของมันแห้งจนเกินไป อะไรก็จะต่อสู้จะเรียกร้อง อะไรก็จะเล่นกันทางด้านตัวบทกฎหมาย มันจะแห้งแล้งจนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการความสงบสุขร่มเย็นในสังคม ก็ขอให้เราหันหน้าเข้าหากัน แล้วคุยกันดีๆ เพราะภาษาที่เราคุยนั้นก็คือภาษาไทยนี่แหละ ถ้าเราคุยภาษาไทยไม่รู้เรื่อง เราจะไปเรียนภาษาไหนล่ะ เอาใครที่ไหนล่ะ มาเป็นคนกลางคุยกัน นั่นแหละคือการเป็นเมืองขึ้นของคนอื่น นั่นแหละคือการที่เรามีคนอื่นมาไกล่เกลี่ย และเขาก็เป็นใหญ่กว่าเรา ท่านทั้งหลายลองคิดดูก็แล้วกัน วันนี้ไม่สายหรอกที่เราจะมาพูดคุยกันดีๆ มาให้เหตุผลกัน มองอนาคตของชาติบ้านเมืองอีกร้อยปีข้างหน้า ว่าเราจะทำอย่างไรกัน ชาติบ้านเมืองของเราจึงจะเจริญรุ่งเรือง ขอเจริญพร